เรื่องของชีวิตของเรา มีทั้งกายทั้งใจ แต่ว่า เรื่องของ กิจการทางโลก มุ่ง ไปแก้ปัญหาเรื่องทุกข์ เรื่องภัยเรื่องโรคเพียงภายนอก แต่ว่าจะเป็นทุกข์ก็ดีภัยก็ดีนอกก็ดี โรคก็ดี เรื่องวัตถุทางกายแล้ว มันไปจบ แค่ สิ้นลม แต่ว่า พระเจ้าแสดงว่า เรื่องของ ความทุกข์เรื่องภายนอกนั้น ถ้าไปแก้ทางภายนอกแล้ว มันแก้ไม่จบ มีทุกข์ แก้ชั่วคราวหายทุกข์ หรือทุกข์อีก แก้ภัย ป้องกันภัยอะไรตาม ก็เกิดอีก เรื่องโรคเรื่อง การเจ็บป่วย สถานแล้วก็ มีการนี้อีก มันก็หมุนเปลี่ยนไป วิทยาการทั้งหลายอาชีพทั้งหลาย ถูกสร้างไปเพื่อความสุขโลกนี้ แต่ว่าพระพุทธเจ้าทรงทราบ ด้วยญาณนะว่า โลกนี้เป็นที่ชั่วคราว เกิดมาสร้างบารมีก็ได้ มาสร้างเวรกรรมก็ได้ ใครไม่สนใจก็เสมอแล้ว แก้ทุกข์แก้ภัยแก้โรคทางโลกิยะ แก้ได้ชั่วคราว แต่เมื่อเกิดต่อไปอีก แต่แก้ยืนยาวเรื่องแก้ทางจิตใจ จิตใจที่มันทำให้ มีทุกข์มีภัยโลกนั้น มันประกอบด้วย ตัณหากิเลส เป็นเหตุเกิดทุกข์เกิดภัยเกิดโรค นะ เมื่อท่านได้บรรลุธรรมแล้ว ท่านใช้วิธีชนะ ตัณหาและกิเลสใจจนสิ้นไปหมดไปแต่พระพุทธเจ้า มีความสุขยิ่งกว่าจักรพรรดิ เพราะว่าเมื่อเป็นพระเจ้าแล้ว เป็นพระอรหันต์แล้ว ไม่มาเกิด เมื่อไม่เกิดก็ไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย แต่พระนั้น ถึงจะ ย่ำหน้าไปจากร่ำรวย ร่มเรืองอะไรตาม ถึงเรารับแล้วเกิดอีกแก่อีกจะเป็นได้อีก ฉะนั้นในเรื่องของโพธิสัตว์แล้ว จึงมุ่งเพ่น เพื่อ ลด กิเลสตัณหา อันการทำให้พระเจ้านั้น สรุปเรียกว่า เป็นการแก้ทุกข์แก้ภัยแก้โรคทางใจ แม้แต่เพียงที่เราสวดมนต์นี้ อย่างน้อยก็มีส่วนในลด ทุกข์ลดภัยลดโรค ทางใจได้ตามสมควร ทางใจดีแล้วทางกายมันก็ พลอยดีตาม ถึงจะถึงขั้นสุดท้าย กำไรชีวิตเราก็มากกว่าคนที่ไม่สนใจธรรมะโม ฉะนั้น เรื่องของ การพิจารณาภายนอก จิตใจสูงขึ้นมันก็คงกัน แต่ถ้าพิจารณาภายนอกแล้ว ทางใจไม่ดีขึ้นก็ยัง ไม่ไม่คงกันเท่าไหร่ ให้เห็นว่า ทุกอย่างที่เราศรัทธานั้น พิจารณาภายนอกใจใดใจสูงขึ้นก็โดยคุ้มค่ากันไม่มีหมดนา การที่ทำตามพุทธเจ้าพระสงฆ์นี้ ก็ถือไม่ขาดทุน ด้วยอำนาจของคุณพระเดชใจและกุศลธรรม ความดีนี้ จะเป็นส่วนช่วยเราทั้งหลายนั้น พ้นจากทุกข์ โรคโรคภัยอะไรนานาประการ ขอจงสุขความสุขสำราญด้วยอายุนะสุขภาระ ปรารถนาใดให้เส้นผลได้ดี โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเถิด ยะถาวาริวังหาปุราปริปุเรนิรังรัง เอวเมวะยิโตทินังเวทานังอุปกปติ อิทินังวติตังโนมหังนิปเมวะสมิจโต สัพเพบุเรนตุสังกปาน ยันโทปนรโตยะตามณิโชติระโต ยะถา เย ตา ปะโร นะโร นะ มา โนเก นะ อายุ อา ยาเน นะ มะ ตา ปะนะ ยิโน ยะ นา โร ธัมมาวะ ทันเน ยุวะโน โนมา มา ยังกินเจวินังนิดาวาอุระ ยังเอโน ยัง นินา นาโนรามานินานะ เอ นาเมวะเน เน รุวะโน มายังมิรัง นินา ยา จาจังกะรัง นวะ นาเน นะเว วะเน เอ นะเว รัง เอ เน วะ ยัง โร วัน นามานิวะ นาเนวะ นามานิ โอ นาเม เม นาเน เอ นะ ภะคะวะโตธัมมมังคลา ภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสตาโสติภวันตุเต ภ วันตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สตาโสติ ภวันตุเต